เรื่องดีๆ Recap
เรื่องดีๆ Recap วันนี้ค่ะ ต้องขอนับถือหัวใจจริงๆค่ะ สุดยอดหัวใจเลยกลายเป็นฮีโร่ก็ว่าได้ เพราะว่ามีน้องนักเรียนค่ะ ยังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมน้องเนี่ยทำ cpr ช่วยเหลือชีวิตคุณลุงค่ะ ก็คือเหมือนช่วยปั๊มหัวใจคุณลุงคนหนึ่งนะคะ กลางถนนคือคุณลุงเขาก็น่าจะหมดสติอะไรแบบนี้ก็ไปช่วยปั๊ม โอ้โห เรียกได้ว่าหลายๆคนเห็นแล้วก็ชื่นชมนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่บางคนต้องยอมรับว่ายังทำไม่เป็นเลยเหมือนกันค่ะ เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่ากลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ค่ะ เมื่อเพจห้องฉุกเฉินต้องรู้ ได้มีการออกมาโพสต์คลิปเป็นนาทีชีวิตค่ะ แล้วก็มีการระบุข้อความนะคะ บอกว่านี่ไม่ใช่การซ้อมแผนครับ เป็นเหตุการณ์จริงที่ภูเก็ต นักเรียนมัธยมปั๊มหัวใจเห็นแล้วน้ำตาจะไหล โดยในคลิปเนี่ยจะเผยเห็นนักเรียนหญิงรายหนึ่งค่ะ น้องก็ พยายามที่จะทำ cpr ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือชีวิตคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุงคนนี้ขี่ซาเล้งค่ะ แล้วก็หัวใจหยุดเต้นกลางถนน ช่วยปั๊มปั๊มปั๊มอยู่พักใหญ่ค่ะ จนคุณลุงเนี่ยกลับมามีสัญญาณชีพอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกันนี้นะคะ ทางทีมกู้ภัยทีมกู้ชีพเทศบาลตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย เหมือนจะเกิดขึ้นที่บริเวณใกล้ศาลเจ้าเชิงทะเลค่ะ ถนนศรีสุนทร ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง โดยได้มีการรับแจ้งจากประชาชนนะคะ ในตอนนั้นนะบอกว่าพบคนเป็นลมชักหมดสติ จึงได้นำรถพยาบาลเนี่ยออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก็พบว่ามีชายสูงอายุนี่แหละค่ะ ขี่จักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้าง นอนหมดสติอยู่บนรถ ซึ่งมีภาวะหัวใจหยุดเต้น ก็เลยมีการเข้าให้การช่วยเหลือด้วยการทำ cpr แหละ แต่ว่าเหมือนตอนนั้นน่ะ เนื่องจากทีมแพทย์นะคะ ต้องมีการทำหลายอย่าง ทั้งการทำหัตถการ ไม่ว่าจะเป็นการทำ cpr ติดตั้งเครื่อง AED เปิดทางเดินหายใจเพื่อช่วยหายใจในการให้ออกซิเจน แล้วก็จะมีการประสานศูนย์สั่งการ จึงมีการร้องขอค่ะ ด้วยความที่อาจจะชุลมุนในตอนนั้นนะคะ ก็เลยร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชนที่อยู่บริเวณนั้น แล้วก็ได้รับการตอบรับจากนักเรียนของโรงเรียนเชิงทะเลวิทยา โดยนางสาวเบญจวรรณกันภัยหรือว่าน้องรินดานี่แหละค่ะ ซึ่งอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ น้องก็จะอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลย น้องเนี่ยรีบเข้าไปให้การช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจนะคะ แล้วก็ เหมือนทำ cpr แล้วก็ช่วยด้วยเครื่อง AED พร้อมกับมีการประเมิน แล้วก็สั่งช็อกจำนวนสองครั้ง ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากที่เกิดเหตุ แล้วก็นำตัวของคุณลุงซาเล้งคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาล แต่พอไปสอบถามทางด้านของน้องรินดาค่ะ ว่าเอ๊ะหลังจากที่ช่วยคุณลุงในการปั๊มหัวใจด้วยเครื่อง AED อย่างอย่างกู้ภัยมืออาชีพแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงท่ามกลางความแปลกใจของกู้ชีพในทีมที่เกิดเหตุนะคะ ปรากฏว่าน้องเนี่ย แล้วก็บอกน้องบอกว่าตัวน้องเองแล้วก็เพื่อนๆค่ะน้องเคยอบรม cpr จากโครงการที่อบจ.ภูเก็ตจัดขึ้นเมื่อสองปีก่อนนะคะโดยมีทีมผู้ฝึกสอนจากสมาคม Teach for Life แล้วก็บริษัท Guardian of Life จำกัด ทำให้น้องรินดาแล้วก็เพื่อนๆร่วมชั้นเรียนในตอนนั้นค่ะได้เรียนรู้ในเรื่องของการปั๊มหัวใจอย่างถูกวิธีตลอดจนการเรียนรู้ในการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือชีวิตคนจนกระทั่ง เมื่อสองปีผ่านไปค่ะน้องก็ยังคงจำได้แล้วพอมาเกิดสถานการณ์จริงแบบนี้นะคะมาพบกับเหตุการณ์จริงบนท้องถนนก็สามารถนำวิชาที่เคยเรียนในตอนนั้นมาใช้ได้จริงซึ่งน้องเองก็ดีใจค่ะที่สามารถช่วยชีวิตคุณลุงที่ขี่ซาเล้งเอาไว้ได้ในตอนนั้นนะคะก็คือปั๊มให้สัญญาณชีพกลับมาถือได้ว่าณตอนนั้นน้องก็ทำหน้าที่ของน้องได้อย่างสุดความสามารถก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะที่อยากจะเผยแผ่ให้สังคมได้รับทราบนะคะคือการมีวิชาติดตัวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะน้องก็ช่วยพยายามปั๊มจนสัญญาณชีพกลับมาได้ในตอนนั้นนะคะแล้วก็สามารถช่วยได้อย่างถูกต้องถูกวิธีด้วยค่ะ
หนูเห็นคุณลุงฟุบอยู่ค่ะ ที่รถซาเล้งพวกหนูก็เลยเอะใจว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ เพราะว่าคนมุงดูเต็มเลยพวกหนูก็เลยขับรถวนไปช่วยคุณลุง สองปีที่แล้วหนูฝึกมาที่สะพานหินเขาเปิดค่ายค่ะ ค่าย cpr เบื้องต้นช่วยผู้คนอะไรอย่างเงี้ยภูมิใจในตัวเองมากค่ะ แล้วก็พ่อแม่ก็ภูมิใจในตัวหนูแล้วก็ดีใจแล้วก็ชื่นใจมากค่ะ ได้รับคำชมเยอะมากค่ะ อยากให้มีการเปิดสอนอบรมค่าย cpr ทั่วประเทศค่ะ เพราะว่า หนึ่งเลย เรามีความรู้ติดตัวถึงเราจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่เราสามารถช่วยเขาได้ค่ะ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews ค่ะ